เลือกไม่ถูกเลยนะคะว่าจะพูดว่าลำแต่แซ่บขนาดร้อยแรงหรือว่าอร่อยมากๆค่ะเพราะว่าน้ำพริกแต่ละถ้วยไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นของภาคไหนแต่เป็นการ mix ค่ะของดีจากทุกภาคไว้ด้วยกันนะคะโดยเหล่าแม่ครัวพ่อครัวผู้ร่วมกิจกรรมแคมป์ยกพลคนน้ำพริกค่ะจัดขึ้นโดยศูนย์สื่อศิลปะวัฒนธรรม ThaiPBS create กันขึ้นมาใหม่แบบสดๆนะคะคิดปุ๊บตำปั๊บค่ะเรียกว่าเสียงสากกระทบครกนี่ดังไม่หยุดคุณผู้ชมคะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเรามีน้ำพริกอิทธิฤทธิ์4ภาคค่ะจากกลุ่มหนึ่งกลุ่มลีลาวดีนะคะเขาใช้น้ำปูจากเหนือค่ะมานัวกับน้ำมันพริกผัดนะคะมีพริกจินดาพริกหัวเรือของอีสานแล้วก็เติมความเปรี้ยวจากเมล็ดมะสังค่ะยังมีความเผ็ดนะคะจากลูกกำจัดลพบุรีพริกกะเหรี่ยงกาญจนบุรีแล้วก็มีพริกบางช้างสมุทรสงครามนะคะเติมรสเค็มด้วยกะปิมอญและทีเด็ดค่ะที่ภาคใต้ส่งเข้าประกวดก็คือพริกเครือนะคะน้ำบูดูกับเกลือหวานปัตตานีแล้วยังมีทุเรียนด้วยคุณผู้ชมที่ทำให้น้ำพริกถ้วยนี้อร่อยกลมกล่อมสุดๆค่ะ ขยับมาที่กลุ่มที่2นะคะน้ำพริกลูกแม่แว่นค่ะแหมใครได้ยินชื่อแว่นเป้าแว่นคุ้นแน่นอนนะคะ
ดิฉันกรี๊ดเลยนะอยู่ในงาน
เพราะว่า
ข้างใครรสชาติ
วางขายแล้วทั่วประเทศนะคะครั้งนี้ก็
ถูกต้อง
tag team กับลูกๆจากภาคอื่นค่ะ create น้ำพริกแบบจัดเต็มถึง5ถ้วยนะคะมีทั้งน้ำพริกลูกครึ่งชลบุรีบ้านปาแวนกับอีสานค่ะอย่างป่นเห็ดปลาแดกบองนะคะวัตถุดิบลูกครึ่งชลบุรีไทยใหญ่ก็กลายเป็นน้ำพริกแมงดาถั่วเน่าและน้ำพริกกุ้งเสียบถั่วเน่าค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีน้ำพริกคั่วสายกุ้งแห้งและน้ำปลาหวานถั่วเน่าซึ่งทั้งหมดนะคะเราปรุงรสเค็มกลมกล่อมด้วยน้ำปลาปลาสร้อยจากชุมชนมอญนครชุมจังหวัดราชบุรีค่ะ ส่วนกลุ่ม3นะคะมาในชื่อเมนู3ตำนานน้ำพริกสารรักแม่กลองค่ะชื่อหวานมากนะคะนำเสนอน้ำพริกรสเด็ดจากพริกไร่ส่วนเมืองนครศรีธรรมราชค่ะน้ำส้มต้มจากนะคะพริกพลานมะแขวนแล้วก็พริกหนุ่มกับน้ำพริกผักนะคะกับน้ำผักจากเมืองเหนือด้วยแหนมผักกระแยงจากอีสานและห่อวอจากภาคเหนือค่ะปิดท้ายคือนะคะน้ำพริกสี่สหายยกล้อจากกลุ่มที่4ค่ะจัดมาแบบครบทุกรสเหมือนกันนะคะเปรี้ยวจากมะดันมะม่วงและมะขามเผ็ดตามจากพริกขี้หนูค่ะเค็มนิดนะคะจากไข่เค็มน้ำมะดันค่ะรสหวานจากมะเดื่อและน้ำตาลตบท้ายด้วยความมันของสตอคุณผู้ชมแหมอร่อยนะคะจนใครบอกไม่กินสตอก็อดใจไม่ไหวกับเมนูนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
อร่อยถึงเครื่องทุกถ้วยแบบไม่มีใครยอมใครขนาดนี้เลยยากนะคะที่กรรมการจะตัดสินว่าใครคือที่สุดยกให้ทุกกลุ่มเป็นที่หนึ่งเท่ากันค่ะเพราะมากกว่าการแข่งขันสิ่งที่ผู้ร่วมแคมป์นะคะยกพลคนน้ำพริกโฟกัสที่สุดก็คือมิตรภาพประสบการณ์และการได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนวัตถุดิบจากแต่ละภาคมารังสรรค์เป็นน้ำพริกถ้วยใหม่ค่ะเพราะนอกจากความอร่อยนะคะยังได้เรื่องสุขภาพต่อยอดไปถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจด้วยค่ะซึ่งประเด็นนี้นะคะพูดคุยกันในวงบรรยายของอาจารย์สง่าดามาพงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิสสสค่ะว่าน้ำพริกเป็นมากกว่าอาหารเพราะน้ำพริกนะคะยังเชื่อมโยงไปถึงการสร้างความสมดุลในระบบนิเวศไปจนถึงสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการหรือการส่งออกกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศค่ะ
เมื่อก่อนเราเหมือนกับว่าเราปฏิเสธความเป็นปลาร้าปฏิเสธความเป็นสตอปฏิเสธพริกซึ่งมันบ้านเราคิดว่าภาคใต้อร่อยที่สุดแล้วจริงๆมันไม่ใช่พอกิจกรรมนี้มันเข้ามานะคะทำให้เรารู้ว่า วัตถุดิบต่างๆสามารถใช้ทดแทนกันได้หมดเลยค่ะเราต้องใช้ตามฤดูกาลเพราะว่าหนึ่งมันลดต้นทุนเราได้นะคะ ถ้าเกิดเราไปอาศัยตามที่วัตถุดิบที่มีอยู่ตลอดเนี่ยการพลิกแพลงไม่สามารถทำได้
ไอ้จริง ๆ แล้วอะคิดไม่ได้คิดมาก่อนเลยนะก็คิดว่าน้ำพริกก็เป็นน้ำพริก แล้วทีนี้มัน5คนใช่ไหมมัน5คนกับคนนี้มีแมงดา คนนี้มีถั่วเน่า คนนี้มี น้ำปลา คนนี้มี อะไรวะ มีสตอหาอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอ้าวแล้วมันจะทำไงเขาให้ทำอย่างเดียวใช่ไหมแล้วพอป้าคิดปุ๊บพอป้ามองไปป้าเห็นเลยเนี่ยนี่มันรวบได้เลย มันรวบมาใส่ในน้ำพริกกะปิได้เลย แมงดามันก็ทำน้ำพริกกะปิได้ ไอ้สตอมันก็เอามาใส่ผสมผสานเป็นกับน้ำพริกกะปิได้แล้วอร่อยด้วย แล้วก็ อะไรอีกอะ กุ้งเสียบก็ได้ เขาก็เลยตั้งชื่อขึ้นมาว่าน้ำพริกแมงดาหัวน้ำปลาถั่วเน่าอะไรก็ได้แหละ
การกินน้ำพริกคือการกินผัก เวลาเรากินน้ำพริกเราจะได้วิตามินแร่ธาตุจากผัก ได้สารต้านอนุมูลอิสระจากผัก เวลาเรากินน้ำพริก เรามีเนื้อสัตว์ มีปลา มีไข่ต้ม เราได้โปรตีน เวลาเรากินน้ำพริก เรากินกับข้าว เราได้คาร์โบไฮเดรต กินน้ำพริกครบ5หมู่ การกินน้ำพริกทำให้เกษตรกรปลูกพริกปลูกผักมีรายได้ทำให้ร้านอาหารที่เขาทำน้ำพริกขายมีรายได้เศรษฐกิจอีกมิติหนึ่งคือเอาน้ำพริกใส่ลงไปในภาชนะบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งส่งขายต่างประเทศ น้ำพริกอาจจะเป็นตัวดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเศรษฐกิจดีขึ้น น้ำพริกอาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอันหนึ่ง
แตกต่างแต่ก็เข้ากันได้อย่างลงตัวคือนิยามของน้ำพริกถ้วยใหม่นะคะจากแคมป์ยกพลคนน้ำพริกค่ะเพราะจะเห็นเลยนะคะว่าน้ำพริกของแต่ละกลุ่มมีการหยิบพริกของแต่ละภูมิภาคมาตำรวมกันก็เกิดเป็นรสชาติความเผ็ดแบบใหม่แล้วค่ะซึ่งอาจารย์ชัชมาศกาญจนาอุดมการนะคะหัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อนม.เกษตรศาสตร์กำแพงแสนขยายความค่ะว่าพริกแต่ละสายพันธุ์ต่างกันนะคะทั้งรูปร่างหน้าตาและระดับความเผ็ดก็จริงแต่เมื่อนำมาทำอาหารก็สามารถที่จะเสริมรสชาติของกันและกันค่ะซึ่งการผสมผสานนี้นะคะไม่ใช่แค่เพื่อความอร่อยเท่านั้นแต่ยังต่อยอดไปถึงการปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์ค่ะเช่นการทำให้พริกหนึ่งชนิดมีความหอมและเผ็ดอยู่ด้วยกันนะคะหรือว่าจะเสริมความแข็งแรงให้พริกต้านทานโรคได้มากขึ้นค่ะเมื่อพริกถูกอัปเกรดแล้วคุณผู้ชมก็มองต่อได้เลยนะคะถึงการยกระดับให้น้ำพริกไปไกลกว่าเดิมค่ะซึ่งในวงสนทนานะคะน้ำพริกพลิกโลกค่ะกับอาจารย์ต้นอนุสรณ์ติปยานนท์นักเขียนผู้สนใจความเคลื่อนไหวและความเปลี่ยนแปลงในโลกของอาหารค่ะยกตัวอย่างเลยนะคะถึงการกินน้ำพริกกับผักแหนมหรือเครื่องเคียงของคนไทยที่ใกล้เคียงกับอาหารแบบไฟน์ไดนิ่งหรือว่าโอมากาเสะซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันค่ะ
ผมคิดว่า Fine Dining มันก็คือการนำเสนอวัตถุดิบที่อาจจะไม่ได้พบเห็นทั่วไปเนาะให้คนซึ่ง ไม่ได้มีโอกาสเดินทางหรือไม่ได้มีโอกาสที่จะท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆได้มีโอกาสลิ้มรส วัตถุดิบแบบนั้นใช่ไหมครับอย่างเช่นลูกมะสังอย่างเงี้ยนะหรือน้ำพริก น้ำผักอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือก็จะเป็นพูดง่ายๆก็คือการคัดสรรเข้ามาอยู่ในพื้นที่เฉพาะให้มีโอกาสได้ชิมของที่หายาก ส่วนโอมากาเสะก็แล้วแต่ว่าเชฟอยากจะทำอะไรนะครับโอมากาเสะก็คือการจัดมาเป็นสำรับมาเป็นทีละคอร์สทีละจานนะครับนี่ก็ตามตัว
ถ้าเกิดว่าเราใช้พริกชนิดเดียวเนาะอย่างเช่นเราบอกว่าเราชอบขี้หนูสวนแต่ขี้หนูสวนเนี่ยมันเผ็ดมากเลยถ้าเราใช้ขี้หนูสวนอย่างเดียวตำน้ำพริกถ้วยหนึ่งคิดดูถ้วยนั้นน่าจะทานไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้กิจกรรมที่ทำเนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่า คุณแม่ๆทุกแม่เนาะก็จะใช้พริกแต่ละชนิดเนี่ยซึ่งมีความโดดเด่นแต่ละชิ้นแต่มีความโดดเด่นต่างกันอย่างพริกมันบางช้างอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นพริกที่เนื้อค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ความเผ็ดไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็เอามาใช้เพิ่มเป็นเนื้อสัมผัสได้ส่วนถ้าเกิดต้องการจะปรุงกลิ่นเราก็เอาพริกตัวอื่นพริกกะเหรี่ยงพริกขี้หนูเข้ามาเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้น้ำพริกถ้วยเนี่ยมันมีความกลมกล่อมเนาะไม่ใช่แค่เผ็ดโดดอย่างเดียวซึ่งก็จะทานไม่ได้ค่ะ
เก็บข้อมูลและประสบการณ์กันไปแล้วนะคะจากนี้คือการนำไปปรับใช้ของพ่อครัวแม่ครัวไปจนถึงผู้ประกอบการจากทุกภูมิภาคที่เข้าร่วมแคมป์ยกพลคนน้ำพริกค่ะว่าจะเลือกสรรวัตถุดิบนะคะหรือว่าเทคนิควิธีการปรุงน้ำพริกแบบไหนไปอนุรักษ์และก็ต่อยอดทั้งในระดับครัวเรือนชุมชนจังหวัดและระดับประเทศค่ะซึ่งหนึ่งผลผลิตจากแคมป์ครั้งนี้นะคะคือรายการยกพลคนน้ำพริกที่จะเริ่มเดินเครื่องกันช่วงปลายปีนี้ไปจนถึงกลางปีหน้าค่ะคุณผู้ชม